ครับ ตอนนี้นะครับเราเดินมาเจอรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่น E รุ่นล่าง ซึ่งเป็นตัวเนี้ย คือเป็น King Cab รุ่นล่างรุ่น E แต่ออปชันรุ่น E เนี่ย โอเค ข้างนอกเนี่ย อาจจะดูถูกปรับลดลง แต่ว่าข้างในเนี่ย ก็ยังคงความโอเคอยู่เดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่าครับ นี่ครับภายนอกของ Navara King Cab อ่ารุ่น E นะครับ เป็นรุ่น Calibre ก็คือยังยกสูงอยู่นะครับ ก็เป็นรุ่น E นะครับนี่ครับ นี่ ไฟหน้าเนี่ยจะถูกปรับเป็นฮาโลเจนแล้ว แล้วก็ แต่ทรงกระจังหน้าทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ นี่ครับข้างๆเนี่ยจะเป็นตัวตัว V สังเกตว่าไฟหน้าก็จะต่างกันแล้วนิดนึง นะครับแต่ล้อแม็กเนี่ยเหมือนกันเลยลายเดียวกันเลย นี่ครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟแบบหลอด อ่าไส้ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เป็น แอล อี ดี แล้ว ภายในเนี่ยก็เป็นวัสดุผ้าเป็นหลักนะครับ ก็คือเป็นเบาะผ้าและเป็น manual ทั้งหมดแล้วครับพวงมาลัยเป็น multifunction นี่มี Cruise Control ด้วยนะครับ มีไฟ auto ด้วยนะ เปิดปิดไฟหน้า หน้าจอยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ วิทยุก็ยังครบถ้วนเหมือนรุ่นท็อปนะครับนี่รุ่นเกียร์ธรรมดามีมาให้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้นี่นะครับ เบาะเป็น cab นะ ตัวนี้เป็น cab นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีกระจก ฝั่งนู้นก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นรุ่น รุ่นล่างๆหน่อยนะฮะรุ่นประหยัดรุ่นประหยัด แต่มีช่องเก็บแว่นตาให้ก็ถือว่าหรูหรา ก็เรียกว่าเป็นรุ่น ประหยัดที่ของครบทีเดียวครับนี่ครับ